สำหรับบางคนนั้นการเป็นตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ภาระหน้าที่และความรับผิดชอบได้ลดทอนตัวตนที่แท้จริงลงไปทุกวัน การรับผิดชอบความรู้สึกของผู้อื่นเข้ามาแทนที่ความรู้สึกของตัวเอง การนับถือตัวเองลดน้อยต่ำลง และถูกโยนไว้เป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิต หลายคนจึงออกตามหาตัวเองอีกครั้งและหวังว่าจะพบตัวเองในแบบที่ตัวเองต้องการผมยังเชื่อว่าการเดินทางก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้เรากลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตามสวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่พังงา ผมแวะพักรถที่ตัวเมืองพังงา แล้วก็ว่าจะเที่ยวรอบๆขี่รถชมวิวในตัวเมืองพังงา ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปทางกระบี่ แล้วก็ตรัง ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า เห็นไหม ถ้ำซำ ถ้ำซำเป็นโบราณสถานเลยนะ ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์เลย ถ้ำซำ เราก็ไม่รู้ว่าซำอะไร Someone somebody somebody love you ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่ามันจะมีอะไรบ้าง โห ก็ดูเงียบๆลึกลับดีนะ หรือว่า somewhere only we know น้ำมันเป็นเขียวๆมรกตเลยอะ สวยดีอะ ดูดิ เนี่ย เออ โอ้ ก็จริงๆก็จากที่จอดรถก็เดินเข้ามา ไม่ไกลเท่าไหร่ นิดเดียวเอง ห้าสิบเมตร นี่ทุกคน มันก็จะเป็นทางเขาให้ทำทางไว้ละ เข้าไปดูกัน เผื่อจะเจอซัมวัน Somewhere only we know. โอ้ ก็ไม่ได้น่ากลัวลึกลับอะไรนะทุกคน หากมนุษย์เรามีอายุเป็นพันปีหมื่นปี เราคงได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมายบนโลกใบนี้ ได้เห็นหยดน้ำกลายเป็นหิน ได้เห็นฝุ่นผงก่อตัวขึ้นมาเป็นภูเขา เป็นถ้ำ แต่จักรวาลให้ชีวิตมนุษย์มาแค่สองหมื่นกว่าวัน ช่างน้อยนิดเหลือเกิน หากเทียบกับธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าผม มันไม่สำคัญว่าเราจะมีชีวิตยืนยาวแค่ไหน แต่มันสำคัญที่เราจะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างไร ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เราจะกอบโกยทุกสิ่งเพียงผู้เดียว หรือเราจะแบ่งปันบางอย่างเพื่อผู้อื่น เราจะอยู่ไปวันๆอย่างไร้ค่า หรือเราจะอยู่เพื่อบางอย่างที่มีความหมาย เพราะเมื่อถึงวันหนึ่ง เราจะได้ไม่มานั่งเสียดายเวลาสองหมื่นกว่าวันที่ผ่านพ้นไป อย่าลืมสิว่า พวกเราก็แค่มาเยี่ยมเยือนโลกนี้ เพียงชั่วคราวเท่านั้นภารกิจของชีวิตไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตเพื่ออยู่รอด แต่คือการก้าวไปข้างหน้าด้วยความหลงไหล ความเห็นอกเห็นใจ ความตลกขบขัน และความเป็นตัวเอง มายาแองเจลู ผมออกเดินทางจากจังหวัดพังงาแต่เช้ามืด มุ่งหน้าสู่จังหวัดตรัง หลังจากที่แวะพักที่บ้านเพื่อนในตัวเมืองพังงา ได้ซักผ้าซักผ่อน หายใจหายคอ และเฝ้าดูฟ้าฝนให้เป็นใจ เปิดโอกาสให้นกน้อยได้โผบินแล่นลมไปยังจุดหมายปลายทางอีกครั้งเถอะ
I'm out of breath. You whisper gently to the silent trees. I won't forget. You know the secrets of the late night breeze. It's all pretend. Don't you worry now, don't you worry now, my love.
เช้านี้เป็นวันที่ฝนตกหนักที่สุดตั้งแต่ออกเดินทางมา แล้วก็ไม่มีที่ให้ผมหลบฝนด้วยสิ จะทำไงได้ล่ะ ก็ต้องสู้ๆมันไปอย่างเงี้ยแหละ หนาวก็หนาว เสื้อกันฝนเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว โอ้ย
Your day was rough, an easy slip and then you're out the door. You had enough, these empty vows come again no more. Oh, it's all pretend.
So don't you worry now, don't you worry now, all this soon will end. Don't you worry now, don't you worry now, my love.
พอฝนซาลงผมก็เดินทางต่อ โดยแวะที่วัดถ้ำเสือ ซึ่งเป็นทางผ่านระหว่างจังหวัดพังงาไปจังหวัดตรัง เชื่อป่ะ วัดเนี้ยมีชาวต่างชาติเขาแนะนำมา ผมก็เลยลองดู
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดถ้ำเสือ มีทางขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันปะ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ว้าว ทุกคน <laughs> ทุลักทุเลมาก ฝนตกหนักกว่าเดิมอีก เราว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นไปก็มองไม่เห็นอะไรเลย ขาวหมดเลย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบขั้น เดี๋ยวรอให้ฝนซาก่อนแล้วค่อยขึ้นดีกว่ามั้งเนี่ย นี่ทุกคน ขึ้นไปตอนนี้ก็มองไม่เห็นแน่เลย ระวังลิง แย่งมือถือและสิ่งของมีค่า ว้าว เดี๋ยวให้ฝนซาแป๊บนึงก่อนค่อยขึ้นแล้วกัน ให้เอาน้ำไปด้วย ไม่มีน้ำเลย ไป ขึ้นกัน ทุกคน ทางชันมาก เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนลิงทะเลาะกัน เกิดสงครามลิงเกิดขึ้น เขาถึงว่านะว่า ตอนมีเรี่ยวมีแรงเนี่ย จะทำอะไรก็รีบทำซะ โอ้ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว สงสัยต้องเอาร่มมากางแล้ว ทุกคน ห้ามขึ้นเร็วเลย ขนาดขึ้นช้าๆยังเหนื่อยอ่ะ คือบันไดอ่ะ มันสูงขนาดเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบขั้น มันไม่ใช่ขั้นแบบดอยสุเทพนะที่แบบขั้นแค่เนี้ยนี่มันขั้นขนาดเนี้ย เนี่ยโหแล้วยิ่งตรงเนี้ย ต้องขวางขวางขึ้น ใครขาไม่ดี หรือว่าคนแก่ หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ขึ้น ไม่รู้มาถึง ครึ่งทางหรือยัง และยิ่งฝนตกยิ่งทุลักทุเลเลยมันลื่นต้องระวังนิดนึงเลยทุกคน ทุกคน ยิ่งใกล้ ยิ่งชัน โอ้ยโคตรชันเลยตรงเนี้ย อ๋อ ดู หนึ่งข้อศอก โอ้ ฝนก็ตกอีก ทุลักทุเลมาก อ๋อ ฮ่า almost ว้าว โคตรชันเลยตรงนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ถึงแล้ว
โอ้โห
เติมน้ำได้นะคะ
ครับ
ขึ้นมาไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
หมอกหนามากแรงมาก
โอ้ เฮ้ย
เห็นเป็นบางช่วง
ตายตายตาย
เห็นเป็นบางช่วง
<laughs> ว้าว โหน่าจะลื่นนะเนี่ย โอ้ฝนมาอีกแล้ว โอ้โห ทัศนวิสัย สวยงามมากทุกคน อ้าว โอ้ย อะไรกันเนี่ย ขึ้นมาตั้งไกลขอดูอะไรบ้างสิ ขาขึ้นมาก็น่าจะประมาณ สี่สิบ นาทีได้นะ ก็ คงไม่รอให้แดดออกแล้วล่ะ แดดคงไม่มีวันนี้ เปียกเละหมดเลย ถือว่า ขึ้นมา พรมน้ำมนต์ <laughs> ขึ้นมาพรมน้ำมนต์ข้างบนนี้ ป่ะ ลงไปกัน ลงไปข้างล่าง ขาลงก็ต้องระมัดระวังมากๆเลย เพราะว่า ถ้าตกลื่นนี่คือ ยาวเลย
I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were always gonna last.
หลังจากที่เปียกไปทั้งตัวตอนเดินขึ้นเขาพระบาทที่วัดถ้ำเสือ ทำให้ข้าวของที่ผมเอาขึ้นไปด้วยเปียกหมดเลย พวกกระเป๋ากล้องกระเป๋าตังกระเป๋ากระจุกกระจิก โดนพรมน้ำมนต์ซะอ่วมเลย โอ้โห
ทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ จังหวัดตรัง อยู่ที่เมืองตรัง เออ ผมชอบ แผนผังของเมืองนี้นะ เมื่อกี้พอออกมาจากโรงแรมที่ที่เราพักอ่ะ มันก็จะเป็นเนิน เป็นบันได แล้วเขาก็ทำให้ทำทางลาด ทำบันได ทำราวจับ แล้วก็ทำไอ้จุดๆสำหรับคนตาบอด เออ สวยดี วันนี้ก็จะอยู่ที่ ตรังอีกวันหนึ่ง แล้วก็จะเดินเล่น ในเมือง เดี๋ยวเราจะออกไปหาติ่มซำกิน ทุกคนเมื่อกี้ไปหยิบ ไอ้นี่มา ติ่มซำ ออกแนวหิวเนี่ย หยิบไม่ยั้งเลย วันนี้หมูย่าง เขาบอกมาตรังต้องกินหมูย่าง ลองดู แต่มันเยอะไปหน่อยนะ หรือว่าเขาต้องกินมันกันไม่รู้วันนี้ยอมแล้วกันหนึ่งวัน
I walk between the raindrops. I am soaked, but I don't mind the cold. I have walked this street a thousand times or more, and I hope that I still do when I'm old. Here, memories flash in front of me. I see them clearly. A life I once had is sealed in this town of concrete and stone. And I know, though I'm growing old, it can never be untold. The past, it is written in stone. Though I'm growing old, it can never be untold. The past, it is written in stone. I'm standing in the hallway, as I've done a million times before. I have seen this room and walked this floor before, and the walls know every story I have told. Mm. Memories flash in front of me, I see them clearly. A life I once had is sealed in This house of concrete and stone. And I know, though I'm growing old, it can never be untold. The past, it is written in stone. Though I'm growing old, it can never be untold.
ทริปกรุงเทพเบตงยังไม่จบลงแค่นี้ แต่ก็ใกล้แล้วล่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป